สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน เอ บี บอกเลยประเด็นนี้อยากจะให้ทุกคนได้ฟังได้ชมตั้งแต่ต้นจนจบ มันคือทัศนคติมันคือแนวคิดของอีกคนหนึ่ง นะครับที่ฟังแล้วจะทำให้ทุกคนเนี่ย รักในตัวเขานะครับทั้งบอสบอยทั้งซอแอนมุมมองนี้คือเป็นมุมมองของซอแอนที่ แอดมินเห็นมานานแล้วแหละ ดังนั้นหลายคนอาจจะยังไม่ได้ทราบหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็น จากคำพูดตรงๆของซอแอนดังนั้นคลิปนี้อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ฟัง นะครับว่าการให้ นะครับ การให้สำหรับซอแอนนี่และบอสบอยนี่คือให้เยอะให้กับหลายคนหลายชีวิตนะครับคนที่ได้ประโยชน์ตรงจุดนี้นี่เยอะ ถือว่าซอแอนก็บอกว่าถือว่าเป็นการทำบุญอีกหนึ่งช่องทาง ที่เห็นทุกคนมีเห็นทุกคนได้ซอแอนก็มีความสุขมีความยินดี กับตรงจุดนั้น และผลที่ซอแอนได้รับกลับคืนมา มันพิสูจน์ได้แล้วว่าการให้เนี่ยสักวันหนึ่งก็จะได้สิ่งที่ กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่านะครับกับการที่ให้ทุกๆคน ก็ชัดเจนนะครับว่าทุกวันเนี้ยบอสบอยซอแอนมีคนรักนะครับมาก มากบอกเลยว่าแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศิลปินที่โด่งดังที่ปังที่งานล้นมือเพราะว่าสิ่งที่เขาให้กับ หลายๆคน สร้างโอกาสสร้างชีวิตให้กับหลายๆคน ดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาได้รับกลับมานั่นก็คือความรักความศรัทธา นะครับคนที่ support เยอะไปแสดงที่ไหนคนดูล้นหลามนั่นก็คือสิ่งที่เขามีให้กับทุกคนนะครับ
แล้วก็ผู้อื่นมาจั่งซี้มาถ่ายเอาคลิปของข้อยไปลงสิเออคือข้อยก็ทำบุญเดะหมู่เจ้าเข้าใจบ่คือข้อยก็อยากให้เห็นคนอื่นเขาได้ เห็นผู้อื่นได้ข้อยก็ดีใจ
อืม
นั่นล่ะ
อืมเขาก็เลยขอเจ็ดแสน
เอ้า เพจเจ้าของบ่อัปเดต นี่ล่ะที่ข้อยเว้าอยู่นี่ หมายถึงว่าข้อยเว้าว่ามันนั่น
อืมอืมอืม
ใช่ คือเราไม่ไม่ได้คิดจริงจังกับเรื่องเพจแหมพี่พันนี
อืมอืม เล็กน้อยเป็นเล็กน้อยเป็นไดแอลวะ
มันบ่แม่นว่าแบบ ข้อยสิไปเห็นแก่รายได้ของเพจอิหยังขนาดนั้น
อืม
แต่ข้อยเฮ็ดส่ำนี้ข้อยก็ยังถือว่าข้อยเมื่อยแล้ว คือคือกำลังกำลังอ่ะเป็นมันมันเป็นแค่ผู้หญิง
อืม
กำลังแอนมันมันแค่ผู้หญิงแอนไม่ได้แบบเป็นผู้ชายแบบ
อืม อืมเลี้ยงเอา
ขนาดนั้นแอนก็ทำเอาที่แอนไหว แล้วแอนก็ไม่ได้เป็นคนโลภแหมทุกคนเข้าใจไหมคือข่อยเป็นคนที่แบบว่า
เด็กหน่อยเด็กหน่อยแอลวะ
เออข่อยข่อยก็ถือว่าข่อยได้หลายแล้วข่อยได้เงินหน้าเวทีข่อย
อืม
ได้ ได้ดาวจากพี่น้องแน่ส่งมาให้แน่จั่งซี้
ก็สิดีเนาะ
แล้วข่อยก็บ่ได้เคยบังคับผู้ใดแบบว่าเฮ้ยต้องส่งดาวส่ง
เฮ็ดมันแล้ว อืม
ต้องมาดูเพจเยอะๆเพื่อที่จะให้เงินให้รายได้เยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น อืม
อืม แค่นี้ล่ะเพื่อนขอบคุณหลายๆครับยิน ฮะ เอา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  ครับ ครับ
ใช่ แล้วหนูหนูก็คิดว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเขามาถ่ายไปอย่างอย่างลูกน้องแต่ละคน เวลาเขามาถ่ายอย่างพี่แจ็คกี้อย่างใครหลายๆคนเขามาถ่ายไปใช่ไหมเขา เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราเขาก็ต้องมาอาศัยแบบการขยันทำคลิปที่จะถ่ายลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เขามาถ่ายเนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ เขาก็ดูความเหมาะสมให้เราด้วย บางทีหลังกล้องเขาก็แบบซ้อกินข้าวไปเขาก็ดูแลเราดีอย่างของแนนเรารู้ว่าอ๋อแนนที่แนนมาถ่ายพอแนนทำอะไรแนนทำบ้าน เราช่วยแนนได้หมายหมายถึงว่าไม่มากก็น้อยอย่างน้อย คลิปที่คนที่แนนมาถ่ายเราแล้วมีคนดูมันก็ยังเป็นรายได้ของแนนก็ช่วยทำให้แนนได้สร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เหมือนกับเด็กเด็กน้อยในวงคือโอเคเขาก็มาหารายได้เสริม จากการทำคลิปทำเพจลงอย่างของพี่บอย ทำไมพี่บอยถึงต้องมาเล่นเพจต้องมาลงเพจเพราะรายได้ส่วนหนึ่งมาจากเพจส่วนใหญ่เลยมาจากเพจ เพราะว่าเงินค่าจ้างแต่ละวันมันตกอยู่ที่พี่บอยแค่ไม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 ่ถึงสามสี่หมื่นด้วยซ้ำงานที่มันเหลือ แต่ถ้าเกิดเฮ็ดเพจควบคู่กันไปมีรายได้หลายๆทางควบคู่กันไปก็ดีจังแม่แอนตอนนี้แกไม่ได้ขอเงินแอนเลย เพราะแกแบบแกทำเพจแกทำ YouTube แกได้ตังค์แค่ สามพัน มันก็ถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟแต่แต่ก่อนแอนจะไปต้องเป็นคนจ่ายค่า ค่านู่นนี่นั่นให้แกทั้งหมดในบ้าน อืม นั่นแหละทำไมทำไมแอนถึงไม่ค่อยอัปเดตทำไมไม่ถึงถึงไม่ทำก็แอนก็รู้ว่าพี่บอยทำอยู่ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นคนละคน แต่แต่กี้มันเป็นคนละคนเนาะเฮากับบ่คันได้ได้มาใช้ชีวิตนำกันบัดพ่อได้ได้มาอยู่นำกันแล้วเอา ของสามีเฮ็ดมันก็ส่ำของข่อย เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เอาคลิปข่อยไปลงโน่นนี่นั่นลี่ลั่นแหน่เอออามันก็มันก็เป็นรายได้รายได้จากเราเราก็เอามาให้ข่อยใช้คือเก่า บางทีหนู ช่วงช่วงช่วงแรกๆหนูเห็นหนูเห็นคนมารุมถ่าย ถามว่าเราเรารู้สึกดีใจไหมเราเราดีใจนะแต่ว่าบางบางบางทีบางมุมที่เออโอเคเราทำสมาธิจริงๆหลังเวทีคือหนูเป็นคนที่ เวลาที่หนูเวลาที่หนูไม่ค่อยยิ้มอะค่ะมันสิคือจังหนูหน้าบูดแต่จริงๆอะการที่หนูหน้าตึงมันไม่ใช่ว่าหนูหนูเครียดหรือซีเรียสตลอดดิ แต่ว่าหนูเป็นคนทรงนี่ไหมเป็นเป็นคน คือตามันก็น่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วเป็นคนหน้านิ่งที่ไม่ยิ้มอ่ะคือเขาจะบอกว่าแอมเป็นคนหน้าดุ แต่จริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่ว่าเราแบบเราเชิดเราหยิ่งหรือเราโมโหอะไรไม่แต่คือบางที เราเรามีอะไรหลายๆอย่างก่อนที่เราจะขึ้นเวทีที่เราจะต้องแบบคิดแล้วเราจะต้องแบบ เฮ้ยเพลงอะไรบ้างมันขึ้นต้นยังไงบางทีสคริปต์เปลี่ยนทุกวันเพลงไหน ไม่ชัวร์บ้างไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องคิดซีเรียสหรือว่าบางทีชุดอะ บางทีหน้าผมบางทีเรารีบอย่างเงี้ยเราไม่ได้เราไม่ได้มีความมั่นใจก่อนขึ้นเราก็จะแบบว่า ก็จะหน้านิ่งหน่อยคือแบบเอ้ยทำยังไงเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเพราะว่าจะขึ้นเวทีแล้ว แล้วก็อีกอย่างคือบางทีแอนไม่เวลาที่แอนวิ่งมาสองงานคือขึ้นวงจากของแล้วแล้วก็มาขึ้นวงไอ้บอยตอนนี้แอนจะบ่ค่อยหูสคริปต์ นี่คือสิ่งที่แอนกังวลแอนก็เลยแบบว่า สิแบบน่ะสีซีเรียสเออมันก็เคยมีประเด็นที่แบบว่าลูกน้องท่ายออกไปแล้วก็ นางคือยิงแถนางคือเป็นคือบ่ยิ้มแต่ว่าหน้าเวทีพี่น้องเห็นแอนบ่แอนไม่เคยแบบ คือแอนเฮ็ดเต็มที่เด้แอนก็ enjoy มาแอนก็ทิ้งทุกอย่างลง ไม่มีใครรู้ว่าแอนคิดแบบนี้ ทำไม ถึงไม่ทำนั่นแหละ คือประเด็น แอนบ่เฮ็ดบ่บ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง คือคือแอนรู้ว่า แอนมีถึงทุกวันนี้ แอนบ่ได้คาดหวังอหย่างเลย แอนพยายามสิสอนคนอื่นตลอดว่า บ่ต้องคาดหวัง บ่ต้องคาดหวังเลยไม่ต้องอยากได้แล้วมันทุกอย่างมันจะมาเอง ยิ่งเราคาดหวังยิ่งเราแบบคิดว่าเราต้องได้เงินเท่านี้เท่านี้ยิ่งจะไม่ได้ แอนเคยเป็นแบบนั้นไหมแล้วแอนก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์แล้วก็เลยแบบว่าเออเลิกคิดพอเลิกคิดแล้วมันก็แบบเหมือนมีดีๆอะไรดีๆเข้ามา อยู่ดีๆก็มีคนเอาตังค์มาให้อยู่ดีๆก็ เงินหน้าเวทีก็ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเออแอนก็เลยรู้สึกว่าเออ ไม่คิด ดีกว่าอีกอย่างก็ทำให้เราแบบปล่อยวางได้ด้วย ติดตามแม่แตน พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเบียร์ ป้าดพีบีเจ้าขึ้นหย่องคอยแท้ ตะกี้แอนก็บ่เข้าใจว่าแบบ เวลาเห็นเห็นคนมาถ่ายคลิปแบบเห็นคนมาหลายๆจั่งซี้ แบบเอ้าเพิ่นเป็นหยังคือต้องมาถ่ายเฮาหยังซี้นะแต่พอทุกคนรู้ไหมมันเกิดมาจาก ช่วงโควิดเนาะ เราไม่มีงานทุกคนไม่มีงานหมดแม้กระทั่งพี่นิวเนี่ยจะแต่งหน้าเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่มีงานไม่มีเพราะงานแต่งมันจัดไม่ได้ มันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตั้งแต่สมัยโควิดแอนตะกี้แอนรับงานร้องเพลงหาพัน หรือสามพันจังสิพี่นิวคิด แต่งหน้ากับแอนครั้งละพันห้า สมมุติเนาะแต่ก่อนเป็นราคาแบบราคาช่วยครั้งละพันห้า แอนก็แบบไม่รู้อ่ะด้วยความที่แอนไม่อยากให้ ไม่อยากให้อะไรมันออกมาไม่ดีเพราะแอนรู้ว่าทีมถ่ายเขาก็มาขอถ่ายฟรีเด้ ทีมถ่ายแบบขอขอตามน้องแอนไปได้ไหมพี่จะเอาคลิปลงช่อง YouTube อย่างเงี้ย คือทุกคนรู้ไหมว่าช่อง YouTube เอาลงมันเป็นรายได้รายได้เลยรายได้ให้คลิปเขาเลยอะแต่ว่า ตอนตอนนั้นน่ะเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดแค่ว่าอยากช่วยอยากช่วยกัน ผลผลผลสิ่งสิ่งที่ที่มันได้ในคลิปอ่าเพลงอหย่างก็ มักบ้ารุ่นน้อง ตอนนั้นน่ะก็คือว่า แอนไปขึ้นร้านหลังมอตอนนั้นร้านหลังมอให้แอนสามพัน ให้แอนสามพันแอนไปขอขึ้นด้วยซ้ำ แล้วบัดนี้แอนก็ไปแต่งหน้าน้ำพีนิวโดยที่บ่ได้คิดว่าแบบ มันสิจักบาทกับสร้างมันจังสิแหมเออแอนแอนรู้แต่ว่าแอนต้องลงทุนก่อน ก็ไม่รู้แหละว่า ผลที่ได้รับมันจะคืออะไรอ่ะพอแอนไปแต่งหน้าปุ๊บแอนก็ถ่ายรูปลง พอเราไปถึงที่งานงานเขาถ่ายถ่ายเราออกมามันก็เห็นเราชัดมันก็ทำให้ภาพมันสวยและเสียงมันก็ดีคุณภาพก็ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ พอผลงานมันออกไปปุ๊บลง YouTube ก็ทำให้คนกดเข้ามาดูเยอะกดเข้ามาดูเยอะจนตอนนี้แบบยี่สิบกว่าล้านวิว ผลที่แอนได้รับคือแอนมีงานจ้างในผับ เนี่ยจนมาถึงทุกวันเนี้ย นี่คือสิ่งที่แอนได้แต่แอนไม่ได้แอนไม่ได้แอนไม่ได้ไปได้เงินจากจากจากช่องที่เขาเอาไปลงหรอกค่ะ เพิ่นเอามาให้แอนยูเพิ่นก็แบ่งมาให้แบบคือเหมือนเพิ่นก็เอามาอะไรน้ำใจมาให้แบบห้าพันอะไรเงี้ย หรือหมื่นหนึ่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยจากทีมงานอ่าบาวผู้ไทยเนาะสตูดิโอ เพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็เอามาให้นี่แหละคือแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทุกคนสิ่งที่แอนได้คือแอนมีงานจ้างในผับแล้วมันเป็นผลงานการันตีแอนได้ในทุกถึงทุกวันนี้ว่า แอนเล่นเป็นยังไงแอนมีการแสดงเป็นยังไงหน้าผมแอนเป็นยังไง บุคลิกท่าทางแอนเป็นยังไงคือมันดีบักคักเลยพันหามือนั่นน่ะ ลงทุนน่ะ เหลืออยู่เหลือกลับบ้านก็คือก็คือพันห้า ก็เลยแบบเออรู้สึกภูมิใจที่ที่มันเป็นต้นกำเนิดแล้วทุกครั้งที่ที่เวลาเวลาแอนไปไหนอ่ะแล้วมีทีมมาถ่ายอย่างเงี้ยแอนก็ให้เขาถ่ายเลยเพราะแอนรู้ว่ามัน สิ่งที่แอนได้รับกลับมามันมากกว่าเขาเยอะ สิ่งที่แอนได้รับกลับมามันมันหลายมันเหมาบ่ถึกเนี่ย มันมันมาโดยมันมาของมันเองอยู่ดีๆก็ได้บ้านหลังนี้โดยที่ ไม่เคยคิดวันที่แอนมาจองอ่ะ แอนไม่มีตังค์สักบาทเลยด้วยซ้ำ พี่อยู่ที่สำนักงานเขาก็ยังเขาก็ยังบ่อยากขายให้อ่ะคือคือแอนไม่มีไม่มีอะไรเลย แต่ว่าคือพอมีเงินอยู่ก่อนนึงแบบขอมัดจำก่อนได้ไหมคะหมื่นนึงอะไรเงี้ย อืมหนูก็หนูก็โอนเงินมัดจำไปโดยโดยที่หนูก็ไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้าหนูจะแบบหนูจะมีเงินมาจ่ายค่าบ้านไหม อะไรเงี้ย บัดที่นี่ ตั้งแต่นั้นมาก็คือ หนูก็ไปกับสาวน้อยใช่ไหมเงินทุกบาททั้งค่าตัวทั้ง ทั้งทิปอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นมันก็เป็นกำลังเป็นกระแสใหม่ๆเนาะก็บวกกับแบบสาวน้อยเขาก็แบบโปรโมทพี่โจซอนุชเขาก็แบบดูแลแอนดีอะไรเงี้ย มันก็ทำให้แอนได้วันละหมื่นคืนละหมื่นกว่าอย่างเงี้ย แอนก็เก็บเก็บเก็บก็นั่งเก็บกับทั้งล่ำเบิดขึ้นกับนั่งเก็บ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 มาทั้งงวดรถแล้วก็เอามาโปะบ้านโปะบ้านได้เรื่อยๆ โปะบ้านจนมาถึงที่โปะให้หมดเลยอ่ะคือ เอ บี เอ บี Story ก็คือเงินเงินที่ที่ที่ตอนนั้นที่การที่เรายัง เป็นแฟนกันมันยังไม่แบบ เป็นแฟนกันแค่ไม่ไม่ถึงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะทุกคนเป็นแฟนกับพี่บอยแค่แค่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แบบเขาก็ จริงๆมันต้องแบ่งกันเงินที่ได้มันต้องแบ่งกัน แต่เราก็แบบบอแบงแล้วก็เอาให้แอนเลยแล้วก็พาแอนมาโปะบานโปะบานโปะบานจนจนหมด จนครบ ก็คือเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้บ้านหลังนี้มาโดยแบบ
แอดมินนะครับเชื่อว่าหลายคนได้ฟังนะครับได้ดูกับทัศนคติของซ้อแอนแล้วคงยิ้มออก นะครับที่เราติดตามที่เรา support ที่เรารักนะครับกับผู้หญิงคนนี้กับบอสบอยกับคู่นี้เนี่ยไม่ผิดหวังกับทัศนคติในเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็ที่สำคัญทัศนคติการให้คนอื่นนะครับเผื่อแผ่คนอื่น บอสบอยกับซ้อแอนทำอยู่เป็นประจำไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทางอ้อมนั่นก็คืออะไรเวลาซ้อแอนไปแสดงบอสบอยไปแสดงที่ไหนมีคนมาถ่ายไปลง TikTok ถ่ายไปลง YouTube อะไรต่างๆสิ่งนี้คือสิ่งที่บอสบอยซ้อแอนช่วยในทางอ้อม นะครับบอกเลยว่าช่วยในทางอ้อมเป็นการเผื่อแผ่ ทุกคนให้โอกาสทุกคนแม้แต่คนที่อยู่นอกวงหรือในวง คนที่อยู่ในวงเนี่ยบอสบอยก็จะพยายามกระตุ้นตลอดว่าอยากให้มาทำอยากให้มาถ่ายเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับทุกคนในวง เห็นได้ชัดนั่นก็คือแจ็คกี้แนน นะครับบอกเลยว่านี่คือตัวอย่างที่ชัดเจน ใน คณะหมอลำใจเกินร้อยที่ชัดเจนเลยในเรื่องของ เอ่อการทำคลิป ซอแอนก็บอกแล้วก็ยกตัวอย่างแนนก็มีภาระ แจ็คกี้ก็มีภาระแจ็คกี้นี่กับ พูดถึงช่องแจ็คกี้กับแอดมินนี่ในช่วงนั้นก็ถือว่าไล่ๆกันมานะครับบอกเลยว่าเออคอนเทนต์ก็ติดตามกันมาตลอด ดังนั้นแอดมินก็จะเห็นการเติบโตของแจ็คกี้ของแนนเหมือนกัน นะครับ ก็ติดตามมาตลอดเหมือนกันดังนั้นบอสบอยกับซอแอนก็จะพูดลักษณะแบบนี้แหละคือการให้โอกาสทุกคน แต่เรา นะครับในช่องต่างๆตอบแทนบอสบอยซอแอนได้แบบไหนนั่นก็คือจิตรกรรมต่างๆที่บอสบอยซอแอนจัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดต่างๆหรือว่าจิตรกรรมทำบุญ จิตรกรรมที่สามารถที่จะช่วยได้ดังนั้นก็ฝากทุกคนนะครับก็ support ตรงจุดนี้แล้วก็คอยเป็นกำแพงนะครับคอยเป็นกำแพง ต้านลม ต้านอะไรต่างๆที่พยายามที่จะเข้ามากระทบ กับบอสบอยซอแอนให้ได้มากที่สุดนะครับ หวังว่าคนที่ดูและฟังตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆน่ะจะได้เห็นทัศนคติที่ดีของคู่นี้แล้วก็จะ รักในตัวเขามากขึ้นนะครับ